รู้สึกขอบคุณมากค่ะที่ทางกรุงเทพนะคะเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 ค่อนข้างสูงค่ะ ตลอดระยะเวลาที่สอนมานะคะ ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าช่วงนี้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เด็กก็ค่อนข้างจะลาป่วยบ่อยนะคะ แล้วก็คุณครูก็ได้รับผลกระทบด้วย ก็จะมีอาการแบบแสบจมูก ไอระคายคอบ้างค่ะ เราก็จะพยายามทำทุกวิถีทางนะคะ เช่นการปิดหน้าต่าง ประตูให้มิดชิดค่ะทำความสะอาดห้องบ่อยๆค่ะจำกัดกิจกรรมกลางแจ้งของเด็กค่ะ เด็กก็จะมีการอยากเล่นอยากทำกิจกรรม มันก็จะส่งผลต่อพัฒนาการของเขาค่ะสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆอยู่ในห้องเรียนหลายชั่วโมงค่ะ การที่มีห้องเรียนสะอาดปลอดภัยจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่โรงเรียนหลายแห่งยังขาดแคลนสิ่งเหล่านี้อยู่ค่ะอยากให้ทุกภาคส่วนค่ะเล็งเห็นถึงความสำคัญของเรื่องนี้ค่ะ เพราะเครื่องฟอกอากาศไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยค่ะ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็กๆค่ะ โดยเฉพาะสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 แบบนี้นะคะ ก็อยากให้ห้องเรียนทุกห้องเรียนมีอากาศที่สะอาดและปลอดภัยสำหรับเด็กๆทุกคนและก็ตัวของดิฉันเอง